มาครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกชวนชมเพชรบ้านนาที่เป็นรากตะขาบกันครับ ตรงนี้นะครับอยู่ในกระถาง 60 เซนนะครับ แล้วก็ นะครับทำรากตะขาบไว้นะครับเพื่อนๆก็วิธีการจัดแต่งรากนะครับเราก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยทีเดียวนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ คือวัสดุหลักนะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับแล้วก็จัดนะครับ จัดให้รากมัน รอบๆแบบนี้นะครับ โดยการปั้นดินนะครับ โดยการปั้นดินขึ้นมานะครับเพื่อนๆสวยนะครับสำหรับต้นนี้ ใครที่แบบ นะครับ ที่ดูคลิปผมก่อนๆนะครับ ผมก็จะปลูกรากตะขาบอยู่ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับต้นนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ที่เราทำรากตะขาบมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆจัดรากให้รอบๆนะครับ จัดรากรอบๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ สักวันหนึ่งให้รากเขียวสักนิดหนึ่งนะครับค่อยกลบดินนะครับ นี่คือเป็นสูตรของสวนเรานะครับเนาะกลบดินค่อยกลบทีหลังครับรอดูว่ารากอันไหนที่มันเริ่มเขียวแล้ว แต่เอาไว้ในร่มก่อนนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งทำรากแบบนี้อย่าเพิ่งไปออกแดด 100% นะครับ ไม่งั้นรากจะไหม้ได้นะครับ เสียหายเลย นะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับเพื่อนก็ปล่อยทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับรากน้องก็จากสีขาวๆแบบนี้ก็จะเริ่มเขียวขึ้น นะครับ พอเริ่มเขียวขึ้นนี่เราค่อยเอาดินมากลบมาโปะนะครับเนาะดินก็เป็นหน้าดินนะครับ เป็นแกลบเป็นพวกนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นผมจะเน้นแกลบกับกาบมะพร้าวสับนะครับเนาะ เป็นแกลบกับกาบมะพร้าวสับกาบมะพร้าวสับแห้งนะครับเอามาผสมเลยนะครับ ไม่ต้องไป อบไม่ต้องไปหมักใดๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ จัดให้สวยงามครับเพื่อนๆนะครับจัดให้สวยงามนี่คือวิธีการทำปลูกแบบรากตะขาบนะครับเพื่อน เนาะนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็จะดัดกิ่งตอนนี้เลยก็ได้นะครับนอนดีผมจะหาเชือกดึงมาทางนี้นะครับ แบบนี้เลยครับคุณ สวยงามนะเพื่อนๆ ใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบวิธีการปลูกแบบนี้นะครับก็กดติดตามทางช่องมาได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับเนาะอีกต้นหนึ่งมาดูที่เป็นทำแบบรากธรรมชาติครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะไม้ที่เป็นหัวรากธรรมชาติเราจะทำยังไง ให้มันดูสวยงามนะครับทำยังไงให้ดูสวยงามก็ทำยังไงก็ได้ครับ ให้รากมันแบนออกมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมจะยืดรากให้มันแบนออกมาให้มันทั่ว นะครับ ให้มันรอบๆนะครับเหมือนจากปกติมันอยู่ในกระถางแล้วมันขดอยู่นะครับอันนี้เราก็มาดึงออกมาให้มันแบนออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเวลาถ่ายเวลา รากมันโตเต็มที่มันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่ง ด้านบนนี้ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นมิติของรากที่เท่ากันนะครับอันนี้ผมก็ดึงออกมาหมดเลยนะครับ ดึงออกมานะครับ ดึงแล้วก็ขยายออกมา แบบนี้นะครับเดือนนี้คือปลูกแบบรากธรรมชาติซึ่งจะต่างกันกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะปลูกง่ายกว่า แต่แบบนี้นะครับต้องใช้จินตนาการในการปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรบ้านนานะครับเพื่อน นี่นะครับเราก็จะดึงออกมาทุกส่วนนะครับ ทุกส่วนของรากเลยนะครับ ให้มันรอบกระถางแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะพอเรานะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทิ้งไว้สัก 2-3 วันก็กลบดินเหมือนกันนะครับ ก็แบบนี้เลยครับเพื่อนตัวนี้ก็สวยงามนะครับ นี่ก็จะเป็น รากธรรมชาตินะครับ ก็จะ2แบบนะครับ2แบบ2สไตล์นะครับ ตัวนี้รากธรรมชาติทรง ใบเลื้อยนะครับใบเลื้อยอายุนานแล้วครับตอนนี้อยู่9 ปีแล้วนั่นเพื่อนผมเพิ่งได้มีเวลามาถอนทำรากให้น้องนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเพชรบ้านนานะครับก็กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับ หรืออยากได้เพชรบ้านนาต้นเล็กๆไปเลี้ยงก็ทักมาได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ อันนี้นะครับพวกเพชรบ้านนาเล็กๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับพวกนี้เพิ่งกำลังปลูกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกผมทิ้งรากไว้รากเริ่มเขียวแล้วต้องกลบดินได้แล้วนะครับ แบบนี้เลย สวยงามครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ชอบเพชรบ้านนานะกดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้ชอบครับตัวนี้ใหญ่ดีนะครับ ใหญ่แล้วก็รากเป็น แบบนี้เลยครับพอทำรากออกมานะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับที่เป็นรากธรรมชาติ ซึ่งจะแตกต่างกับรากที่เป็นรากตะขาบนะครับ การปลูกการจะวางจะมีเป็นระเบียบมากกว่ากันนะครับ แต่นั่นแหละครับการปลูกไม้เราต้องมีมิติต้องไม่ใช่ต้องมีมิติต้องมีหลาย ๆ แบบ เราไป ดูเดินดูสวนเราถึงจะ ได้ความแตกต่างนะครับ ไม่ใช่ว่าไปก็เจอแต่รากตะขาบนะครับ มีรากธรรมชาติแบบนี้ก็สวยงามนะครับ เพราะว่าโครงสร้างต่างๆ มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ความคลาสสิกความสวยก็จะแตกต่างกัน ก็อย่างเหมือนเพื่อนๆที่ชมผมอยู่นะครับน้องเพื่อนๆคิดว่า2ต้นนี้ อันไหนสวยกว่ากันครับ นะถ้าเกิดสวยกด1มาให้หน่อยนี่คือต้นที่1นะเพื่อนๆนะนี่คือต้นที่1นะอันไหนสวยกด1ให้หน่อยนะครับ กดที่1หรือจะต้นที่2ครับ1หรือ2ครับที่ว่าสวยเพื่อนๆอย่าลืมพิมพ์ในคอมเมนต์มาให้หน่อยครับเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปให้ทางช่องด้วยนะครับเพิ่ม engagement ให้ด้วยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ